กลับจากทองคำตกอกตกใจกันแล้วมาดูเรื่องการแก้หนี้กันนะครับวันนี้สมาคมธนาคารไทยนั้นเปิดรายละเอียดการแก้หนี้ที่ถือว่าตัวเลขแต่ละตัวนั้นออกมาชัดเจนที่สุดแล้วครับ นายผยง ศรีวณิชประธานสมาคมธนาคารไทยนะครับบอกว่าคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันหรือว่ากกร.นี่นะครับได้หนุนแนวทางแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนตามที่สมาคมธนาคารไทยกระทรวงการคลังแบงก์ชาติเตรียมออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มเปราะบางรวมถึงธุรกิจรายย่อยและก็รายเล็กที่มีภาระหนี้สูงนะครับอาจจะมุ่งช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยสินเชื่อบ้านวงเงินไม่เกิน3ล้านบาทต่อรายต่อ1สถาบันการเงินนะครับและเป็นบ้านที่อยู่อาศัยไม่ใช่บ้านที่ซื้อเพื่อเก็งกำไรทีนี้ในกลุ่มสินเชื่อรถยนต์ก็จะมีการช่วยเหลือสินเชื่อรถยนต์ราคาไม่เกิน 700,000 บาทต่อรายต่อ1สถาบันการเงินและสินเชื่อ SME รายเล็กที่มีวงเงินสินเชื่ออยู่ที่3ล้านบาทต่อรายและมีปัญหาเริ่มค้างชำระไม่เกิน1ปีโดยอาศัยข้อมูลสิ้นสุด31ตุลาคม67ให้จ่ายแค่เงินต้นพักดอกเบี้ยเป็นเวลา3ปีเริ่มตั้งแต่ปี68เป็นต้นไปนะครับและแหล่งเงินสนับสนุนจะมาจากการลด FIDF เหลือเพียง 0.23% โดยจะเปิดลงทะเบียนลูกหนี้ผ่านแบงก์ชาติซึ่งกกร.ก็จะนัดเข้าหารือกับแบงก์ชาติในวันที่14พฤศจิกายนนี้ครับ